ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน สองพัน บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลาย ตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋า และทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ชมรมบ้านดนตรีสี่นอชนแดน ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีผู้ใหญ่ใจบุญชาวกรุงเทพมหานครโดยการนำของนางธนพร หรือคุณยายน้อยวังเย็น อาศัยอยู่ที่เขตคลองสามวากรุงเทพ และคุณตาสุรัตน์วังเย็น วิศวกรงานก่อสร้าง และคุณยายลำดวนวังเย็น อาศัยอยู่ที่เขตสวนหลวงกรุงเทพ พร้อมคณะประกอบด้วยนางสาวยานี เหล่าวิริยรัตน์ นางวรรณศรีมยุรพงษ์ และนางสาววิไลวรรณชมพูนำโครงการเลี้ยงไก่พันไข่ โครงการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ โครงการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ มอบให้กับเด็กกำพร้าและยากจนในพื้นที่บ้านชมรมดนตรีสีนอ รวมทั้งมอบข้าวสารจำนวน สิบสอง ถุง ขนมขบเคี้ยวจำนวน ยี่สิบ ถุงใหญ่ และเสื้อผ้ามือสองอีก สิบหก กระสอบ เพื่อจัดทำอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้าในช่วงปิดภาคเรียนและส่งเสริมโครงการศูนย์การเรียนรู้กับเด็กที่ขัดสน ให้มีรายได้ระหว่างปิดภาคเรียนสำหรับใช้ซื้ออุปกรณ์การเรียนและประกอบอาหาร โดยคุณยายน้อยหรือนางธนพรวังเย็น และคุณตาใหญ่หรือนายสุรัตน์วังเย็นกล่าวว่า วันนี้ได้มาดูพื้นที่ที่บ้านชมรมดนตรี ที่เด็กพักอาศัยและใช้เป็นสถานที่ฝึกการเรียนการสอน การฝึกปฏิบัติ โดยจะสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ สร้างโรงเพาะชำ สร้างบ่อซีเมนต์เลี้ยงปลา และทำโครงหลังคาโรงครัว เพื่อไม่ให้เด็กลำบาก โดยปัจจุบันใช้แผ่นป้ายโฆษณาเก่ามาทำหลังคากันแดดกันฝน ซึ่งในการดำเนินการนั้นจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะซื้อไก่พันไข่พร้อมไข่ประมาณ ยี่สิบ ตัว โรงเพาะชำผักและบ่อซีเมนต์ ซึ่งจะทำให้เด็กมีผักมีไข่ไก่ มีปลาไว้รับประทานโดยไม่ขาดแคลน